ผมรับผิดชอบรูปที่พระองค์ทรงเรือใบ รู้สึก ภูมิใจฮะ ทุกคนที่บ้านภูมิใจที่เรามีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ ผมอยากให้พระองค์ท่าน เห็นสิ่งที่คนไทย ทุกคน ทำเพื่อพระองค์ท่านนะครับ แม้ว่าพระองค์จะจากไปแล้ว ทุกคนก็ยังสานต่อรอยพระบาทของพระองค์ท่าน ในแต่ละอาชีพของตัวเองให้ดีที่สุด ความรักของพระองค์ที่มีต่อประชาชนนะครับที่ผมไม่ว่าจะผมอยู่รุ่นไหนยุคไหนก็รู้สึกได้กษัตริย์ที่ทรงงานหนักเพื่อประชาชนที่รักประชาชนของพระองค์ท่าน ที่ทำทุกอย่างเพื่อ พวกเราผมภูมิใจที่ได้เกิดในผืนแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ครับ